เจอแบบนี้อาการไหม้ที่มันเกิดขึ้น กับข้าวมะลิในระยะต้นกล้าในระยะแรกๆก็แปลงนาไม่ว่าจะเป็นแปลงไหนนะไม่ว่าจะเป็นแปลงตกกล้าไม่ว่าจะเป็นแปลงหวานจริง ถ้ามันสมมุติว่ามันเกิดขึ้นสมมุติว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วนะ การพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราในสภาพแบบนั้นไม่ถูกต้องนะครับอย่าทำแบบนั้นนะผิดนะครับวิธีการจัดการปัญหาที่ถูกต้องเลยคือ ปล่อยให้นาแห้งก่อนครับ ปล่อยให้นาแห้งก่อนข้อที่1นะตัดวงจรการเคลื่อนที่ของสภาพความเป็นกรดของสารอาหารที่มันวิ่งขึ้น สู่ใบครับ หยุดก่อนเลยหยุดเพื่อที่จะทำให้สปอร์ของเชื้อรามันอ่อนแอ2นะครับ ใช้วิธีการตัดใบครับตัดใบในส่วนที่มีปัญหา เนาะตัดให้หมดเลยครับทีนี้ตัดเนี่ย เราควรจะเหลือ สูงจากพื้นดินอ่ะให้มันเหลือตอสูงจากพื้นดินประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอเคไหม หลังจากที่เพื่อนๆตัดเสร็จนะครับให้เพื่อนๆใช้ตัวยาป้องกันเชื้อราหรือกำจัดเชื้อราที่อยู่ในกลุ่มพวกเมทาเล็กซิลหรือกลุ่มแคปเทนนะครับ ฉีดพ่นเลยครับ1กิโลต่อพื้นที่10ไร่นะฉีดพ่นให้ทั่วเลยครับพอเพื่อนๆฉีดพ่นทั่วเสร็จปุ๊บ ยังนะครับ ยังนะเดี๋ยวผมจะให้ลักในการสังเกตนี้อย่างนี้นะ หลังจากฉีดพ่นไปทั่วเสร็จปุ๊บเพื่อนๆยังอย่ารีบใส่น้ำนะครับอย่ารีบใส่น้ำปล่อยให้ข้าวมันไปตามธรรมชาติมันจะโตไม่โตช่างมันเดี๋ยวเราค่อยไปกระตุ้นตอนที่เราเห็นสัญญาณว่าข้าวกำลังฟื้นละกำลังโตละกำลังรอดละเปลี่ยนใบใหม่ไม่มีติดเชื้อไม่มีเป็นปัญหายุบแบบนี้ละ แล้วปุ๋ยก็ค่อนข้างเจือจางแล้วอะไรประมาณนี้นะ วิธีการสังเกตว่ามันหายหรือยังนะครับก็คือดูว่าใบใหม่ที่แตกมาหลังจากที่เราตัดอะนะ มันแตกมาแล้วมันไม่มีการติดเชื้อแบบเดิมไม่มีอาการไหม้ไม่มีอาการแห้งไม่มีอาการยุบไม่มีอาการด่างไม่มีอาการดอกแบบเดิม สัญญาณนี้คือสัญญาณที่บอกว่ามันยุบแล้วครับ ทีนี้ วิธีการฉีดพ่นเนี่ย รอบเดียวอ่ะบางทีมันอาจเอาไม่อยู่เพราะบางพื้นที่ที่เป็นสภาพดินทรายดินร่วนดินร่วนปนทรายดินตะกอนทรายเนี่ย มันมีความไวต่อการตอบสนองต่อไนโตรเจนสูงแล้วก็พื้นเพพื้นฐานดินเองเนี่ยถ้าเกิดว่าดินมันไม่ซับน้ำไม่ขังน้ำไม่ชุ่มน้ำจนเกินไปเนี่ย การ ตอบสนองกับธาตุอาหารที่คงเหลือเดิมอ่ะ เช่นแปลงนาอาจจะเป็นแปลงไร่อ้อยไร่อะไรเก่าๆที่มันเป็นพื้นที่ไร่เราเปลี่ยนมาเป็นทำนาเนี่ย มันจะมีความไวต่อไนโตรเจนคงเดิมอ่ะสูงมากนะครับ ดังนั้น วิธีการก็คือพยายามสังเกตใบใหม่นะสังเกตใบใหม่ว่ามันแทงมาดีแล้วไม่มีอาการทีนี้ เคล็ดลับที่สำคัญอย่างหนึ่งที่อยากจะวงเล็บไว้ให้เพื่อนๆเข้าใจนะคือ วงของปัญหาที่มันเกิดอาการไหม้อย่างเงี้ยให้ตัดให้หมดนะครับให้หมดพ้นรัศมีเลยนะครับให้ตัดให้พ้นรัศมีเลย เนาะพอตัดพ้นรัศมีเสร็จปุ๊บจะกวาดใบออกหรือไม่กวาดใบออกก็ได้นะครับแต่ว่าหลังจากตัดเสร็จก็ให้พ่นยาอย่างที่ผมบอกนั่นแล้วก็เว้นช่วงไปอีกประมาณ10วันนะครับแล้วพ่นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะรับประกันนะครับเพื่อนๆหายสนิทเลยครับ แล้วเดี๋ยวต้นข้าวก็จะเปลี่ยนใบมาแล้วก็จะโตมาเท่ากันก็ไอ้รุ่นก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสาระสำคัญนะแล้วก็เป็นเทคนิคที่สำคัญที่อยากจะฝากทุกคนไว้ว่า มันไม่จำเป็นจะต้อง ใช้วิธีเดิมๆหรอกในการแก้ไขปัญหา บางทีมันก็ไม่ใช่ทางออกหรอกของคำตอบที่เราต้องการนะครับ ต้นทุนเยอะ แล้วก็ราคาผลผลิตตกต่ำอย่างนี้ บางทีมันก็ต้องคิดเยอะๆนะครับ ก็ฝากไว้ครับ